จะคนมาเนี่ย จะนับกันอยู่บ่ซุ่มอยู่วัดมือ ยี่สิบสามสิบอยู่บ่เนี่ย เออ เศร้ากว่าเนาะเกือบสามสิบอยู่มั้งเนี่ย อืม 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 ปีนี้ถือว่า สาเนี่ยเขาพรรษา แปดสองหน แปดสองหนเดือนไปเดือนหนึ่ง เดือนวันเขาพรรษาไปเดือนหนึ่ง เพื่อนว่าอธิกมาศ อธิกมาศ มีอธิกมาศ ออกพรรษาก็เลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งคือกัน เด้งเสียงนี่นะก็ยังค่อยๆ อธิกมาศ ผู้เฒ่าว่าร้ายปานใดเนาะ มันแต่กลางคนมาหลายเนาะ ซุ่มเฒ่ารุ่นเฒ่าปลดเกษียณไปหลาย นี่ยังบ่เฒ่าปานใดกลางกลางคน นี่นี่ นี่ผมมาตื่นมาเสริมพอ มาลืมมาลืมพรรษา มาเป็นตาเบิดศาสนา เมื่อวันใดก็ยังคือคือปีนี้ มีโยมมียังมีพระ หลายขึ้น ตามที่ไป สัมผัส เป็นวิถีของชาวพุทธ ชาวพุทธเฮา พุทธบริษัท ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา บริษัทสี่ ในสมัยนี้ภิกษุณีก็ บ่สมบูรณ์ปานใด เรียกอุบาสกอุบาสิกาภิกษุ บริษัท บริษัททั้งสี่เหลืออยู่สาม ขาดมันบริษัทใดบริษัทหนึ่งนี่ก็ มันอ่อนลงไปแหละโดยเฉพาะฝ่ายของ ภิกษุ ก็เหมือนกันอ่อนลงไปหลายลดลงไปแหละคือกัน ผู้บวช ภิกษุน้อยลงไปคุณภาพก็ลดลงไป ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆที่บ่อยู่คือเก่ากันวะ บ่อยู่คือเก่า สังคมเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไป เป็นไปเองมัน แต่ส่วนยังพอมีอยู่พอได้อยู่ การประพฤติปฏิบัติ ผู้สนใจ ขันมวยแนวนี่ก็ เกิดมา บ่มีหยังหลายเลยหาอยู่หากินไปเฒ่า เฒ่าเป็นโรคเป็นภัยตายซื่อๆ ไปมองหัน เนี่ยเขาว่าสิเอาเนี่ยเขาว่าสิได้อีดีมันก็ บ่ได้สักเห็นเขา เป็นไปเห็นบ่บอกเขาจากเขาไป เกิดมาก็ดิ้นไปได้ก็ดิ้นหาแสวงหาเอาจริงเอาจัง มาสุดท้ายแว่มืดเป็นแสงไป หมดสุขคนเลย แต่คนทั้งหลายก็บ่ค่อยคิดปานใดดอกถือเป็นธรรมดาว่าบ่ค่อยคิดมาเจ้าของปานใด บ่คิดมันก็เลยประมาทนะประมาทในการเป็นอยู่คือว่า ชีวิตการเกิดมาเป็นคนมันสิได้อยู่ดนนะคือว่าสิได้อยู่ดน ได้เด่นได้กินได้มวนไปแต่ละมื้อแต่ละวัน บ่คิดว่าภัยจะมาถึงตนเอง เมื่อคืนใดก็สายเกินไปแล้วบัดสังขารร่างกายยังตามมันก่อไปเบิด สิ่งที่ใดคือความเศร้าความโศกความเสียใจ อะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ผ่านไปโดยเฉพาะวัย วัยที่ผ่านไปกำลังวังชามันเบิดไป ความโศกเสียใจเอาขึ้นบ่ได้ตอนใจสมองหลายได้บัด ว่า ผู้สิมาตื่นผู้สิมาหูมันก็โอ้ธรรมดา ตื่นตัวขึ้นมาอยากประพฤติปฏิบัตินะ ปฏิบัติก็มีอย่างหลายดอกการปฏิบัติจริงๆเนี่ยคือมาแก้ แก้ความบ่เข้าใจในส่วนต่างๆที่เราเกิดมาเรามาหลง มาหลงหลงธรรมชาติ หลงธรรมชาติว่าเป็นเฮาเป็นของเฮา ว่าเป็นจริงเป็นจังนะนะ เมื่อหลงตัวนั้นก็หลงไปเบิดทุกอย่างเลย หลงธรรมชาติ ภูเขาต้นไม้ เพื่อเขาเท่าวัน แม้แต่ร่างกายของเราเป็นธรรมชาติสัตว์บุคคลต่างๆเขาหลงหลง หลงนี่คือบ่หูนะบ่หูความจริงบ่หูตามความเป็นจริง ก็เลยเฮ็ดให้วิ่งหาแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อจะ เฮ็ดให้เจ้าของนี่เกิดความสุขสนุกสำบายเห็นว่ามันสิ พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย มันก็ได้อยู่พ้นอยู่แต่ว่าพ้นชั่วคราว มันพ้นชั่วคราว หาเนี่ยมาบำบัดมาปัดเป่ามันในส่วนของร่างกาย คนคนจังอยู่บ่เป็น แต่ละคนอยู่บ่เป็นนั่งสิมานั่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่ซื่อๆนี่ มันอยู่บ่ได้ง่ายปานใดเด้ เออแต่ว่ามันบ่หลายปานใดเป็นหยังคือบ่ง่ายเพราะจิตใจของเรามัน มันมันบ่มีเรียกว่า เครื่องอาศัยนะ มันเลยอยากไปอาศัยสิ่งภายนอก มันเคยได้แต่จากสิ่งภายนอกว่าให้ความสุขสนุกสบาย มันก็เลยสายแสหา สนองเป็นวัตถุอะไรอย่างไรวัตถุอันนั้นนี่มากคือสิสบายคือสิดี หาไปเลยเห็นกายทุรนทุรายไป นั่งบ่ได้นอนบ่ได้แล้วบัดกินบ่เสียนอนบ่หลับใจเฮาบ่บ่ฉลาด พอเป็นสิเป็นอย่างนี้มาศึกษา มาศึกษา มาศึกษาความจริงมาศึกษาธรรมศาสตร์นี่นะ โดยมีระบบระเบียบเป็นจัดขึ้นมาเพื่อคนหลายๆคนคนหลายๆระดับนั่นแหละเราจะมาร่วมกัน มารวมกันนี่กันบ่มีหยังเลยนี่เอาตามใจไผใจมันมันก็กระทบกัน กระทบกันที่เกิดอกุศลขึ้นมาเหตุให้ปั่นป่วนขึ้นมา มันก็ได้มี มีกฎมีกติกาก็ดีอยู่สำหรับเบื้องต้นนะ มันบ่ดีเด้ของคนหลายคนมาอยู่ร่วมกัน คือมีนี่แหละ มีใบเป็นเป็นหลักคร่าวๆในการอยู่ร่วมกัน เป็นการเห็นให้เกิดความ เรียกว่าสงบสมัครสมานสามัคคีกัน คือมาอยู่ร่วมกันนะมาปฏิบัติธรรมร่วมกันมา ร่วมกันประพฤติธรรมกันว่า ให้มีใจตั้งเจตนาไว้ตั้งเจตนาไว้ ตั้งเจตนามันถือว่าซะ ตั้งไว้ว่าจังไดเฮาสิมีเมตตา มีเมตตาทางกาย เมื่อเฮามาอยู่ในที่เมตตาทางกายเฮ็ดหยังก็ ระมัดระวังในส่วนของกายซอยเหลือกันอิหยังกันต่างๆเพื่อบอกกันแนะนำกันในส่วนของร่างกายที่มัน สิให้เกิดความขัดแย้งให้เกิดความกระทบกระเทือนกัน มีเมตตาทางกายนี่ก็ซอยเหลือกัน ในการมาประพฤติปฏิบัติ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันอย่างมันนี่นะ หรือทั้งวาจาคือการมีเมตตาทั้งวาจา ก่อนจะบอกอันใดอย่างมาเนี่ยตั้งเจตนาไว้คิดเมตตาหวังเป็นประโยชน์ แก่ผู้อื่นยังคอยบอกออกมา อันนี้มันจะบ่ค่อยมีปัญหาปานใด แต่ว่าเรามีเมตตาเว้าโดยอคติเว้าโดยความ รู้สึกกุดอึดอัดขุ่นเคืองบ่พอใจมันจะเป็นปัญหาหลาย นะเพราะฉะนั้นมีเมตตาตั้งไว้ซะก่อนยังคอยเว้ายังคอยคุย เรื่องแม้ทั้งใจว่าเนี่ย ทั้งใจดี ตั้งเจตนาไว้ว่าเขาจะคิดดี คิดดีกับผู้คนต่างๆโดยเฉพาะ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนำกันนะ คิดดีแต่ก็มองในแง่ดีนะไว้ก่อน คิดบวกก็คิดบวกซะ เป็นสำคัญเลย อ่าแม้นสิผิดจริงบ่ดีจริงมีปัญหาจริงแต่เขาคิดบวกไว้ก่อนนี่คิดดีไปก่อนมันจะลดปัญหาลงไป เห็นใจเขาเนี่ยอยู่แบบบ่เดือดร้อนปานใด อ่าเรียกว่ารู้จักคิด คิดเป็น บ่คิดในแง่ลบนะ ทั้งใจก็ได้ หรือว่าเมื่อมาอยู่ในที่ยังสี่ มีหยังกับจักแบ่งจักปันกัน หมดตะนีนั่นว่า แบ่งกันกินแบ่งกันใส่ต่างๆนี่ล่ะภาษาหนึ่ง มันจักแบ่งจักปันกัน บ่เป็นคนขี้โลภ บ่เป็นคนขี้โลภ จะมาบอกครูบาแบ่งแบ่งแบ่งบ่ถึก แบ่งหลายโพดแบ่งให้หมาไว้ มาหันหมามาหลายกัดกันมาลงโชคเจ้งมื้อนี้สร้างงดไว้มิดขี้ดีกันว่าครูบา ห้ามไปให้เขาเด็ดขาดว่ามาหลายว่า ให้ไปกินอย่างอื่นเท่ากันมามันแนวมันมากัดกันหยอกกันเว้ย ผู้ใดไปขึ้นนอนของปู่คนนึงบ่นอนเพิ่นก็ได้ เห็นเขามาโต๊ะน้องตลาดเลย โอ้ยมาไป มันอยู่ดีกินดีมันหลุด ห่วยปั้นไปบ่ถึงหมองก็ไว้แนวตัวนี้ว่า เลยว่างดซะก่อนตอนนี้ก็ยังมีติดแต่กับเห็นมาเห่าเลย นั่นแหละ ในปกติแบ่งปันกันนั่นล่ะ แบ่งกันพอสมควร อันหนึ่งอันหนึ่งก็คือมีข้อวัดมีศีล เสมอกัน ข้อปฏิบัติเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ก็มาหลายคนเนี่ยเขามีแต่นี่ก็วุ่นวายกันเลยต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างอยู่โอ้กระทบกระเทือนกัน ผู้หนึ่งเดินจงกรมผู้หนึ่งคุยกันผู้หนึ่งนั่งสมาธิผู้หนึ่ง เฮ็ดแนวอื่นปกปกเปกเลยกัน ผู้หนึ่ง นอนผู้หนึ่งโอ้ขัดแย้งกันแล้ว เป็นยังไงมีข้อวัดจังน้อยหนึ่งมันมีร่วมกันหลายหลายคนใหม่ๆวะ แต่ขันต่างคนต่างเป็นเท่านั้นบ่อย่างดอก รู้จักความเหมาะสมแต่ขันบ่เป็นธรรมเนี่ยโอ้ยปัญหาหลายตัวยุ่งกันหลายกันได้มาจำศีลสมองว่า ผิดกันเลย ผู้นั้นก็บ่ดีผู้นี้ก็บ่ดีผู้นั้นเป็นสี่ผู้นี้เป็นสันมาบอกมาคุยกัน เรื่องว่า เกิดปัญหาเลยแหละคันบ่มีหลัก เพิ่นจึงว่าให้มีมันนี่ไปบักนะ มีข้อปฏิบัติใกล้เคียงกัน ตอนสุดท้ายคือมีความเห็นนี่ล่ะมีความเห็นความเห็นนี่ก็สำคัญความเห็น คันจะเอาความเห็นของเฮาผู้เดียวเอาความเห็นของเฮาเนี่ยมันก็ บ่เข้าหมู่เด้อก็ได้นะคันเฮายังเป็นปุถุชนอยู่นะ ส่วนมากสิเห็นเข้าข้างตนเองหลายกว่า เห็นเพื่อเอาผลประโยชน์ของตนเองหลายกว่า เพิ่นเลยเอาความเห็น จากครูบาอาจารย์ที่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ ในส่วนการปฏิบัติมาเฮ็ดจังสันจังสันจังสันเฮ็ดนำทำตามไป ความเห็นของเฮาเอาไว้ซะก่อนมักกะซ่าบ่มักกะซ่าเฮ็ดนำซะก่อน ในส่วนมาปฏิบัติว่า นี่เขาเรียกว่าสาระสาระเนี่ยธรรมธรรมเฮ็ดให้อยู่ร่วมกันสำบาย ธรรมเฮ็ดร่วมกันสำบายว่าให้ฟังซุปีแล้วมาปฏิบัติธรรมของผู้ใดจำได้สิรู้จักกัน เป็นพื้นฐานในการมาปฏิบัติ มีเมตตาทั้งกายวาจาใจแล้วก็ แบ่งปันลาภที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความเห็นเสมอกัน มีศีลเสมอกันทำนองนี้นะ วันนี้ก็ยังเพิ่งว่า เกี่ยวกับการประชุมกัน ถ้ามาซุ่มกันนี่ก็ลุยมาหลายเตือ เออแต่ก่อนนี่เป๊ะเป๊ะเลยสมัยก็ลุยมาหลายเตือมันออกพรรษาคือว่า แต่ในพรรษาเนี่ยหันมันก็ปั๊บปั๊บแน่ก็ได้ไม่ออกเนาะ การมามาร่วมกันนะนะ ให้มันไต่ตรงเวลา หรือว่าอย่ามันห่างกันแห้งหลาย เวลาร่วมกันตีสามหรือว่ายังเหมือนแรงน้ำเล็กกระสาง มีเวลาเนี่ยก็พยายามเตรียมตัวนะ มันสิพร้อมเพรียงกันเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม อืม เมื่อเนี่ยประชุมกันทำกิจต่างๆเมื่อเลิกคือกัน เลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิกกันว่า ก็บอมาเอาความคิดความเห็นของเจ้าของมาใส่อยู่ในจุดนี้ให้เอาข้อวัดปฏิบัติที่เฮา ตกลงกันแล้วเหตุอยู่นี้นะ เอาจังสันเนาะเอาจังสี่เนาะบ่บ่ได้เนี่ยหลายคนนะ อืมดูมีปัญหาหยังก็คุยคุยกับครูบาอาจารย์ก็ได้อยู่ บ่ได้มันน่ะแต่ปกติเฮาก็เอ๊ะต้องไป มันก็มีความเคารพกันนี่สำคัญหลาย เคารพกัน มาต่างคนต่างมาต่างหม่องต่าง บ้านต่างเมืองแต่ว่าตัวสำคัญคือมีความเคารพนะ เคารพทั้งกายอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันเคารพทั้งวาจากับบอก ลักษณะเคารพกันละ มีความเคารพต่อกัน ผู้ที่มาก่อน ก็เป็นหลักให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหารนะพรหมวิหารสี่ ผู้มาที่หลังก็ อ่อนน้อมถ่อมตนมีหยังก็คุยกันบอกกันถามกัน อย่างเพิ่นว่าเคารพผู้ใหญ่ซะเพิ่นว่า นี่ มีอยู่นะเป็นคุณธรรมเราว่ายังไงสารานิยธรรมกับอปริหานิยธรรม ที่เราต้องเจริญพื้นฐานมันได้นะพื้นฐานมันได้ เขามาวัดนี่ รู้สึกสบายใจ เขาวัดรู้สึกสบายใจรู้สึกดีใจนะแนวแสดงว่าปฏิบัติถือได้ เขาเขาไปวัดได้แล้ว ผู้นั้นก็บ่ดีผู้นี้ก็บ่ดี อันนั้นก็บ่ดีจังซี่ก็บ่ดีไปอยู่ เขาไปตี ไปตีเปรตทั้งเจ้าของมันก็บ่ปานใดแล้ว มันจะเลิก แต่ถ้าพื้นฐานมวลนี้มันได้มวลอื่นมันก็ง่าย มวลอื่นมันก็ง่ายใจของมันดี ขึ้นไปไสก็ ปลอดโปร่งบ่มีเรื่องมีเล่ายังกินแหนงแข้งใจกัน มีก็บ่ถือสาบ่ถือเรื่องเป็นเรื่องเป็นเล่า ปล่อยไป รักษา ความเรียบร้อยไว้ คันว่ามันได้ต่อไปเฮามา เรียกว่า ปฏิบัติขั้นสูงขึ้นไปมันก็ง่าย บ่ได้มาเว้าเรื่องนั้นเล็กๆน้อยๆเด่นน้อยๆในวัดในว่าบอกไปเรื่องปฏิบัติไปเลย มันก็ง่ายเลยบัด แต่บางหม่องบางคนมันค่าเรื่องต่ำๆเรื่องเล็กๆน้อยๆบ่ทนแต่เสียกันครูบาอาจารย์ก็ได้ แต่ว่าเท่ากับ จังไรเราว่าจังดีอยู่ด้วยจังไร จังว่าเบิ่งเบิ่งไม่นำนะบอกทบทวนให้ฟังซื่อๆดอกในส่วนนี้ก็ได้เราทุกปีทุกปี ในการมาปฏิบัติ อันเป็นเรื่องเจริญนะเจริญเจริญต่อไป บางคนก็มีได้เขาแสวงหา แสวงหาหม่องปฏิบัติถามผู้นั้นถามผู้นี้หม่องใดเป็นตะไปแน่หม่องใด เพิ่นพาปฏิบัติแน่เขาสอดแสวงหาได้เสมอนี่ กันหม่องใดเขาดีๆนี่เขาก็ไป ให้ว่าเป็นพื้นฐานเมื่อเขามาแล้วบ้านนี้ก็ ใส่ใจในการปฏิบัตินี่แหละการปฏิบัติดีๆคืออย่าง คือการใส่ใจในการรู้เจ้าของเลย ในการรู้เจ้าของบ่รู้ผู้อื่นเลย รู้เจ้าของนี่แหละที่จังนั้นสมุนใจเจ้าของได้ที่สุด ที่เคยสอนมาต่างๆในการให้มีสติ ในการให้มีสติในการมาปฏิบัตินะจะเป็นการเดินจงกรมก็ตามนั่งสมาธิก็ตาม ตัวนั้นเขาใส่ใจเหตุใส่ใจทำให้เกิดผลเหมือนกันเลย ใส่ใจระลึกระลึกระลึกมนกำหนดเด้อระลึกระลึกล่องระลึกเบิ่ง เดินอยู่กับระลึกนั่งอยู่กับระลึก นอนอยู่กับระลึกระลึกรู้กายของเรานี่แหละเบื้องต้นว่า ระลึกรู้กายของเราในการเป็นอยู่แต่ละขณะขณะ การระลึกรู้กายเป็นการที่เกิดความรู้สึกตัวเป็นการสั่งสมความตื่นตัวขึ้นมา คันผู้ใหม่ๆสติปัญญาบ่หลายมันจะเห็นตัวนี้ง่าย แต่ก่อนเราบ่เห็นเรามาเห็นระลึกบ่อยๆรู้บ่อยๆมันก็ค่อยเห็นเห็นกายชัดเจนขึ้นในส่วนการเป็นไปแต่ละเวลา เดินกระดูกว่าเดินนั่งกระดูกว่านั่งนอนกระดูกว่านอน หรือว่าเวลามานั่งมานั่งนี่คือกัน มันก็มีให้กำหนดกำหนดนะ ถ้ามากำหนดเนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมาลองเปลี่ยนเป็นระลึกเบิ่งเดินเนี่ยระลึกรู้ลม ระลึกรู้ลมหายใจนะหายใจเข้าก็หูหายใจออกก็หูระลึกหูเบาๆเบา เวลานั่งว่า แต่ว่าอย่าไปสังเกตเบื้องนำกันเวลาระลึกแล้วมันเก่งเกินไปมันเพ่งเกินไปกับผ่อนผ่อนลง ผ่อนก็หมุนสุดลงอยู่สบายสบาย แต่ว่าการเราทำความรู้สึกว่าทำความรู้สึกแบบเป็นปกติ เราหายใจปกติเราไว้นั่งสมาธิเราหายใจตลอดเลย เราอยู่ธรรมดาเราก็บ่ได้ทุกข์ลมหายใจบ่ได้หยังลมหายใจ ลมหายใจหายตลอดเลย แต่ว่าลางเทื่อเวลาเราว่าเราสิมามาปฏิบัติเราบ่ได้เพ่งเกินไป ไปเพ่งเล่งเกินไปมันเฮ็ดให้อึดอัดไปขนาดนั้น แต่ว่าผู้ใดดูลมดูลมแบบธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่ได้ เขาหายใจปกติยังปกติเพียงแต่เขาเข้าไปเขาไปรู้ซื่อๆไปดูความจริงของเขานะ ดูแบบเบาๆมามันสิต่างกันเลยมันสิเกิดความรู้สึกดีกว่ากัน นี่สังเกตเอาเวลาเขานั่งก็ได้ สังเกตเอา หรือว่า ต่อไปกันเฮ็ดบ่เศร้าเฮ็ดบ่เศร้าสติมันไหลขึ้นไหลขึ้นมา สติตัวนี้มันสิละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันสิหูเข้าไปทางในมัน หูเข้าไปทางในในใจเฮานะมันสิมันสิเร็วเร็วต่อการสัมผัส แต่ก่อนบ่เป็นถ้าเราปฏิบัติไปต่อไปต่อมาตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้สัมผัสรสมันสิหูทันเบิดบัด ว่าอิหยังเกิดขึ้นในขณะที่มีการกระทบกัน นะมันสิจับได้ ถ้าเป็นนั่นก็เบิ่งไปเบิ่งไปสังเกตไปสังเกตไปเรื่อยๆมามันสิละเอียดเข้าละเอียดเข้าสติหลายขึ้นหลายขึ้น แต่ถ้ามันเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วเราก็บ่ต้องไปเน้นในส่วนภายนอกก็ได้ อืมเราสิดูกายก็ได้บ่ดูก็ได้ไปเบิ่งทางในก็ได้เบิ่งสภาวะทางใน มันก็อยู่นำกันมันก็เห็นไปนำกันแต่มันอาจจะบ่ชัดเจนเพราะว่าเราบ่ให้ความสำคัญมันบัด เราไม่ให้ความสำคัญภายในนะ มาเด้อดูใจดูใจดูใจแต่ว่าเบิ่งใหม่ๆอาจจะบ่เห็นใจดอกเห็นแต่อาการของมัน อาการของใจที่มันแสดงออกมาดีใจบ้างเสียใจบ้าง สงบบ้างวุ่นวายบ้าง หงุดหงิดบ้างเศร้าหมองบ้างอิหยังนี่เป็นอาการเบิด เป็นอาการของใจที่มันส่งออกมา ถ้าเรามีสติบ่เพียงพอก็รู้อยู่แค่นี้ก็ก็พอใช้ได้อยู่ก็เบิ่งไปด้วยความสังเกตไป แต่ว่าอย่าให้มันไปเพ่งแห้งเลยเบิ่งเบาๆเบาๆอาการที่เบิ่งอยู่แนวนี่บ่เศร้าเบิ่งบ่อยๆมันสิค่อยละเอียดเข้าละเอียดเข้าบาดความรู้สึกเฮา แต่ก่อนมันรู้แต่อาการของมัน รู้แล้วก็ตามอาการออกไปทั้งเทื่อก็ได้ ตาได้เห็นยินดีก็ตามออกไปหูได้ฟังยินดีก็ตามออกไป ตาได้เห็นยินร้ายก็ตามออกไปหูได้ฟังยินร้ายก็ตามออกไปออกไปเบิด อืมมันเป็นแนวนั้นมันก็เมื่อยจิตเฮาบ่สามารถจะจะมีพลังได้คือกัน แต่ก่อนเฮาอาจจะเฮ็ดอยู่ในลักษณะนั้นตามรู้ตามรู้บางเทื่อก็ดับไป ดับไปก็เกิดใหม่ เป็นหยังให้เกิดใหม่เพราะว่าเฮายังมีการเกี่ยวข้องอยู่เฮายังมีการสัมผัสอยู่ ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายเฮามันยังสัมผัสอยู่มันบ่เบิดจักเทื่อ เฮาไปตามมันก็บ่จบจักเทื่อเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับอยู่หั่นนะ เป็นภาระในการติดตามอยู่ตลอดบางทีก็ตัดได้อยู่แต่ว่าชั่วคราวมันก็เกิดขึ้นมาอีก มันจะเป็นลักษณะแต่ว่าการเฮาเฮ็ดไปถึงจุดนั้นสังเกตดีๆบัด สังเกตเวลามันกระทบนั่นตั้งความรู้สึกไว้เป็นกลางๆเบิ่งบัด ตั้งความรู้สึกไว้เป็นกลางๆเมื่อมันกระทบนะตาเห็นรูปปั๊บแต่ก่อนนี่แปลนไปเลย เดินไปยินดียินร้ายนะบัดนี้เฮาลองตั้งไว้ซื่อ ตั้งไว้ซื่อบ่แล่นไปทางนอกบัด เฮาสังเกตเข้ามาทางในนะ ทำความรู้สึกเข้ามาทางในย้อนกลับมาซะย้อนสอน แต่ก่อนนี่เฮาเห็นปั๊บมันสิส่งไปยินดียินร้าย บัดเฮาลองตั้งไว้ซื่อย้อนเข้ามาทางในย้อนเข้ามาทางในย้อนเบาๆเบาๆ ทำความรู้สึกเบาๆสังเกตสังเกตเข้ามาทางในนะในใจเฮานะว่ามันออกมาจากไหน มันอยู่จุดใดตัวนี้มันออกมาจากไหนสังเกตสังเกต เทื่อแล้วเทื่อเล่านะตาได้เห็นหูได้ฟังจมูกได้กลิ่นสังเกตสังเกตเนี่ยนะ เมื่อสังเกตบ่เศร้ามันสิมีอาการหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาภายในทางในเรานะ มันสิเห็นอาการกระเพื่อมนะกระเพื่อมของจิตเราทางในแล้วมันกระทบนะ มันจะกระเพื่อมกระเพื่อม สะดุดว่าซะ มันจิตนิดๆทีเดียวนิดๆเมื่อตาเห็นกระเพื่อมนิดๆนิดๆนะ หันเห็นเนี่ยนะเราสังเกตสังเกตเบิ่งเนี่ยใส่ใจดูอยู่หั่นมันจะคอยเห็น เห็นสภาวะของจิตจิตเดิมแท้ของเรา จิตเดิมแท้ของเรามันมันเป็นสภาวะที่ เรียกว่าอยู่ซื่อๆก็มีมันบ่มีหยังเลยอยู่ซื่อๆนิ่งอยู่ซื่อว่างอยู่ซื่อ แต่ว่าที่มันกระเพื่อมเพราะว่าเฮาส่งออกนอกกันนะ เฮาส่งออกนอกมันมีความอยากกระตุกดึงไป ที่จริงมันกระทบมันก็อยู่ซื่อๆอยู่มันบ่ไปใส่มาใส่เด้ อืมเฮาก็ย้อนเข้าไปย้อนเข้าไปย้อนไปจนจับตัวนั้นได้ จับสภาวะในทั้งทั้งในเฮานะมันมีอยู่ แต่ไหมน่ะจะบ่บ่บ่ชัดเจนแวบขึ้นมาแวบขึ้นมามันแปลกเลย เห็นว่าโอ้ตัวนี้แปลกๆเลย มันเป็นแปลกๆแบบกันตอนนั้นแวบขึ้นมา ก้าวความรู้สึกดูอยู่นั่นเลยสังเกตอยู่นั่นสังเกตอยู่นั่นมันจะเกิด เกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่ในหันบาดเราจับจุดนี้ได้ อันจับจุดนี้ได้พุทโธก็บ่เกี่ยวธัมโมก็บ่เกี่ยวหยังก็บ่เกี่ยวทำความรู้อยู่นั่นเลย โอ้ มันเป็นจุดส่วนรวมนะเป็นจุดส่วนรวมของ ของสิ่งต่างๆเลยตอนเป็นใจนะเป็นใจเฮา ก็คือบอกไปนะคือบอกไปวิธีการในการสังเกต บางคนก็ได้แล้วจับได้แล้วก็เฮ็ดต่อไปนะ เฮ็ดต่อไปพยายามใส่ใจดูอยู่เรื่อยดูอยู่เรื่อย มันจะมีการพัฒนาของมันไปเรื่อยๆถึงจุดนี้แล้วเพื่อนว่ามันก็เริ่มได้หลักได้เกณฑ์ในการปฏิบัติแล้วเฮาสิบ่บ่ลำบาก สิเห็นอิหยังชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแต่ก่อนมันมีอารมณ์ อารมณ์รุนแรง ทั้งโทสะ เอาจนเฮาทุกข์ต่อมาเฮาเมาใจตัวนี้มันมันบ่ไปมา เห็นปั๊บก็ดับลงเห็นปั๊บก็ดับลงมันอยู่กับอันนั้นนะ คือบางคำอ่ะนะบางคำมัน คันผู้ใดปฏิบัติบ่ได้เนี่ยมันห่วยเลยเสียงเพลงก็เปิดมันดึงตึกตักตึกตักตึกตักใจไปน้ำเพลงพัดบ่ยุ่งเจ้าของเลย ไปตีจังสั่นไปตีจังสี่ไปว่าจังสั่นไปว่าจังสี่ แต่ว่าผู้ใดปฏิบัติบ่ได้มันคนละอย่างเลยเลย มันเป็นเรื่องของเขาก็ดังอยู่แต่ว่าเขาใจเขาก็อยู่ธรรมดา บ่เดือดร้อนบ่ร้อนหยังเลย แปลกกว่ากันอยู่ได้ จังว่าเขามาปฏิบัติตั้งใจดีๆล่ะ ตั้งใจดีๆใส่ใจดีๆมา จุดเริ่มต้นคือตัวนี้ละมักสร้างสติมีสติ อยู่กับตัวเองให้หลายที่สุด ดูบ่อยๆสิเฮ็ดหยังอยู่ก็พยายามมีสติอยู่ เฮ็ดจังซี่ล่ะมันสิรู้จักอิหยังหลายๆอย่างบาด มีการพัฒนาไปเรื่อยๆบ่อยู่คือเก่าดอกการจับจุดได้ มันเราก็จะเกิดความประทับใจในการมา ปฏิบัติธรรมจำศีลกันเฮ็ดไปแล้วมันบ่เกิดอิหยังขึ้นมาเลยซื่อๆอยู่หรือบ่บ่ ไปไสมาไสมันก็จืดไปเลยเกิดเบื่อเกิดหน่ายว่าสู่ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้ สู่ไปทำงานบ่ได้เมื่อยซื่อๆตาซื่อๆคือจังบ่ปานใด ห่วยเบิดกำลังใจเลย แต่เฮ็ดแนวนี้เกิดอยู่ดอกอาตมาว่าจะมีผลอยู่เด้ ได้ได้ได้สัมผัสอย่างไรก็มีความรู้สึกดีสงบแล้วมีปิติมีสุขหล่อเลี้ยงไป เกิดปัญญาในส่วนต่างๆนะ จังว่าในมื้อนี้ก็สู่ฟังว่าบ่หลายดอกวิธีปฏิบัติบ่หลาย บ่หลาย แต่ว่าเวลาไปเฮ็ดมันต้องใช้เวลาแน่ ใช้เวลาแน่พอสมควร ผู้มาใหม่ก็บ่เข้าใจก็เบิ่งผู้เก่าเขาเฮ็ดถามผู้เก่าเขา หรือว่าถามอาตมาก็ได้ผู้บ่เข้าใจ ผู้เก่าก็เฮ็ดไปเท่านั้นล่ะ ปฏิบัติที่บ่เว้าหลายเลยการปฏิบัติเห็นเราได้หลายนั่นยกแม่น้ำทั้งหาทั้งหกมาเป็นการเฮ็ดให้เกิดศรัทธาโน้มน้าวมาเพื่อให้เกิดศรัทธาในการปฏิบัติ แต่เฮามีอยู่แล้วมามีศรัทธาอยู่แล้วยังแต่ปฏิบัติซื่อๆอาตมาว่า บ่จำเป็นต้องบอกหยังหลายหรอก ถ้าเราบ่ทัก ที่เทศน์ดนๆบอกดนๆเป็นการปลุกศรัทธาคนมันมีศรัทธา ให้อยากทำบุญให้ทานให้อยากรักษาศีลอยากให้อยากปฏิบัติธรรมซื่อๆบอกไปหลายแต่ พวกปฏิบัติบ่ได้บอกหยังหลาย คุยกันเล็กๆน้อยๆก็ไปก่อนแล้วบัดเอาไปเอามัน เฮ้จุดนั้น เกิดผลขึ้นมามาคุยกัน เกิดผลมามาคุยกันสนทนากันได้กำลังใจเลย ได้กำลังใจจังว่าปีนี้ก็มีพระอยู่นำ เอามาร่วมกันนะ เพื่อ ปฏิบัติพิเศษ นะพวกเขาคือกันนะผู้ใดอยากให้โอกาสเจ้าของ ก็เตรียมตัวเตรียมใจละวันพระวันยังก็มานะมาร่วมกัน ส่งเสริมเจ้าของ เอาเอาตอนนั้นละมื้อนี้